นิทานเรื่องนกพิราบน้อยจอมขี้เกียจ ในป่าลึกที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่และเสียงของธรรมชาติที่ไพเราะ มีฝูงนกพิราบอาศัยอยู่กันอย่างสงบสุข พวกเขามีบ้านอยู่บนต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาและความปลอดภัย ฝูงนกพิราบนี้มีความสามัคคีและมักจะออกไปหาอาหารร่วมกันทุกวัน ท่ามกลางฝูงนกพิราบนี้ มีนกพิราบน้อยตัวหนึ่ง ชื่อว่าจิมมี่ จิมมี่เป็นนกพิราบที่ขี้เกียจและไม่ชอบทำงานหนัก เขามักจะหาวิธีหลีกเลี่ยงการออกไปหาอาหาร และชอบอ้างว่าเขาป่วยหรือบาดเจ็บเพื่อที่จะได้ไม่ต้องทำงาน วันหนึ่ง ช่วงเช้าตรู่ ฝูงนกพิราบเริ่มออกไปหาข้าวโพดและเมล็ดพันธุ์ที่ตกอยู่บนพื้นป่า แต่จิมมี่กลับนอนอยู่ในรังและบอกกับพ่อแม่ว่าเขารู้สึกป่วย ผมไม่ค่อยสบายเลยครับ พ่อแม่ ผมรู้สึกเหมือนมีไข้และเจ็บคอ พ่อแม่และนกตัวอื่นๆ ไม่อยากทำให้เขารู้สึกแย่ จึงปล่อยให้เขานอนพักอยู่ที่รัง ในวันถัดไป ขณะที่ฝูงนกพิราบออกไปหาข้าวโพดอีกครั้ง จิมมี่แกล้งบอกว่าปีกของเขาบาดเจ็บ พ่อแม่ครับ ผมรู้สึกเจ็บปีกมากเลย มันทำให้ผมบินไม่ไหว พ่อแม่และนกตัวอื่นๆ ช่วยให้เขานั่งพักที่บ้าน และไปหาข้าวโพดมาให้เขา วันต่อมา เมื่อฝูงนกพิราบออกไปหาอาหารในป่า จิมมี่ก็เริ่มอ้างว่าขาของเขาเจ็บ ผมเจ็บขามากเลย ทำให้เดินไม่ไหวครับ พ่อแม่และนกตัวอื่นๆ ช่วยนำอาหารมาให้ผมด้วยนะครับ คราวนี้พ่อแม่และนกตัวอื่นๆ เริ่มรู้สึกไม่พอใจ เพราะพวกเขาต้องทำงานหนักเพื่อหาความอยู่รอดและต้องมาช่วยให้อาหารกับจิมมี่อยู่เสมอ เวลาผ่านไปนกพิราบตัวอื่นเริ่มรู้สึกถึงความไม่ยุติธรรม จากการที่จิมมี่ไม่เคยช่วยออกไปหาอาหารเลย พวกเขาตัดสินใจที่จะประชุมกันและหาทางแก้ไขปัญหานี้ เพื่อให้จิมมี่ได้รู้ถึงความสำคัญของการทำงานร่วมกัน ในการประชุมนี้มีพ่อแม่ของจิมมี่ และมีนกพิราบตัวอื่นๆเข้าร่วมด้วย พวกเขาพูดคุยกันถึงพฤติกรรมของจิมมี่ และตัดสินใจที่จะไปหาจิมมี่ พร้อมทั้งอธิบายให้เขาได้เข้าใจถึงผลกระทบจากการโกหกของเขาด้วย เมื่อนกพิราบตัวอื่นๆมาถึงรังของจิมมี่ เขาก็แกล้งนอนอยู่ในรังและบอกว่าเขายังป่วยอยู่ แต่พ่อแม่ของจิมมี่และนกพิราบตัวอื่นๆไม่ตกหลุมพราง พวกเขานั่งลงข้างๆและเริ่มพูดคุยกับจิมมี่ พ่อของจิมมี่กล่าวว่า จิมมี่ เรามีความรู้สึกว่าเธอเริ่มโกหกเกี่ยวกับสุขภาพของเธอเพื่อหลีกเลี่ยงการทำงานนะ แม่นกเสริมว่า การโกหกของเธอทำให้เราและนกตัวอื่นๆต้องทำงานหนักมากขึ้นเพื่อหาอาหารให้เธอ และมันทำให้เรารู้สึกไม่ยุติธรรม นกตัวอื่นๆกล่าวว่า พฤติกรรมของเธอทำให้เรารู้สึกเหนื่อย และทำให้ความสามัคคีในฝูงของเรานั้นเริ่มสั่นคลอน จิมมี่เริ่มรู้สึกผิดและไม่สามารถปฏิเสธได้ เขาจึงพูดว่า ฉันขอโทษทุกคน ฉันไม่ได้ตั้งใจให้พวกเธอต้องเหนื่อยขนาดนี้ ฉันเข้าใจว่าการโกหกและหลีกเลี่ยงการทำงานทำให้เราทุกคนไม่สบายใจ พ่อแม่และนกพิราบตัวอื่นๆเห็นว่าเขารู้สึกผิดจริงๆ และเริ่มพูดคุยกันว่าจะช่วยเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างไร พวกเขาอธิบายว่าการทำงานร่วมกันและการแบ่งเบาภาระกันเป็นสิ่งที่สำคัญ ในการทำให้ฝูงนกพิราบอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข จิมมี่ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาเริ่มออกไปหาอาหารร่วมฝูงกับนกพิราบตัวอื่นๆ และช่วยทำงานอื่นๆที่จำเป็น ในช่วงเวลานั้น เขาเรียนรู้ถึงความสำคัญของการทำงานร่วมกัน และการเป็นส่วนหนึ่งของฝูง ฝูงนกพิราบรู้สึกดีใจที่เห็นการเปลี่ยนแปลงของจิมมี่ พวกเขามีความสุขที่เห็นว่าการทำงานร่วมกันทำให้ฝูงนกพิราบมีความสุขและความสามัคคีกลับคืนมา พวกเขาเริ่มมีการทำงานเป็นทีมมากขึ้น และช่วยกันทำกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่น การดูแลรัง การหาข้าวโพดและเมล็ดพันธุ์ การสร้างแหล่งน้ำแห่งใหม่ ในที่สุด ฝูงนกพิราบก็กลับมา เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความสุขและความสงบสุขอีกครั้ง ทุกคนรู้สึกปลอดภัย และสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ พวกเขาได้ใช้เวลาร่วมกันในการทำกิจกรรม สนุกสนาน และช่วยเหลือกันอย่างจริงใจ จิมมี่รู้สึกภูมิใจในตัวเองที่ได้เปลี่ยนแปลงนิสัย และทำให้ฝูงนกพิราบมีความสุข เขาได้เรียนรู้ว่า การทำงานร่วมกันและการช่วยเหลือกัน เป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข คติสอนใจที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ การทำงานร่วมกันและการแบ่งเบาภาระกัน เป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ